อาจารย์คะ ของเขาแอบ
เยอะ มันติดกันมากเลย
ไม่
จุ่มน้ำมันได้เหรอ จุ่มน้ำมันเลยจะติดเหรอ
ไม่ได้จุ่มค่ะไม่ได้ชุบน้ำมัน
โอ้ไปปักเลยไปปัก แบมแบมแบมตรงนี้มี
อยู่นี่ค่ะเธอเยอะมากเลยค่ะ สะบัดค่ะพี่กางออกแล้วสะบัด แยกปักก็ได้นะคะ
ท่านผมยังมีอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็มี ตรงนั้นก็มี จุดไม่ทันนะเยอะไง50ชุด
หลายปากเลย มาส่งพี่อ๋องเลย มาที่ ขวดน้อยดับประทีปเลย จุดหมดยังครับเนี่ย
นี่อีกสัก
โอ้เหรออันนั้นจุดให้หมดก่อนจุดให้หมดก่อน
ทูบยังไม่หมดเลย
นี่อีกหน่อยอยู่นี่
เอาน้ำมันตะเกียงไปเติม
เดี๋ยวมีขวดใหม่อยู่พี่ปอกไว้เยอะอยู่
ไม่ให้เขาสลอกคอยเข้าไป เดี๋ยวเพิ่งส่งคิวออกไป
อย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง ยังไม่จุดไม่เสร็จเลยตรงนั้นยังไหม้อยู่เลยตรงนั้นน่ะยังไม่จุดเลยตรงนู้นสอง
ไม่
กี่ชุดฟิว
ค่ะ
กี่ชุดทั้งหมดลูก
ไม่ได้นับ
วันนี้เหรอโอ้เยอะ
40ได้ไหม
40กว่าชุดอ่ะ
ถึงอยู่ครับเกินน่าจะเกินนิดๆอ่ะ
มันสะสมมาจากวันพฤหัสที่มันไม่สบายไง
วันพฤหัส25ชุดอ่ะ ตรงนั้นด้วยต้องไปติดตรงนู้นตรงนั้นมันเมื่อวานมันแค่2ชุดเองไม่เยอะไง
ท่านเผาเองไปแล้ว2 3
ไม่เลย
ท่านเผาเองเลย
ไม่ไปแล้ว3อัน
ไม่เองเหรอ
ไม่เองมันติดไปติดมาหมด
ออกบอบจี้เทียน
ตรงนี้ต้องเอามาจุดเลยจุดให้
ไม่ไป3ใช่ไหม4 4 5 4 4 7
ขาลอย
4 8
ต้องจุดไม่อันนั้นก็ต้องจุด
แบมมารับแบม
ด้านไม่เหรอ
ใช่ค่ะไม่หมดเลยค่ะ
ข้างบนไม่ได้จุดเลย
ยังไม่ได้จุดค่ะเพราะมันไหม้กลับมากับกระดาษค่ะไม่กับกระดาษ
ต้องจุดข้างบน
นี่กลับมาอีกยังไม่หมด
กำเล็กๆนะแต่เล็กๆนี่
เผาอะไรกันจะหลับจะนอนแสบตายหมดเลย
ดีนะไม่มีประทัดตอนจบประมวลมีไหมนี่
ไม่มี
ครับบอก
ตีกองลั่นคล้องเลย
เขาก็สรรเสริญทั้งจังหวัดแล้วเนาะ
แค่เราสวดที่ดังก้องแก้งก้องแก้งก็พอนะ
เอาพระบุรุษมาเล่นกันหมดนะ
โอ้ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ดังกว่านี้
มีเยอะ
นี่อีกใกล้อีก
โอ้นี่
เติมน้ำมันตะเกียงไอ้
มีอีกบ่เติมอีกบ่เดี๋ยว
นี่เก็บอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวจุดถูกแป๊บนึง เยอะถูกอ่ะ
วันนี้มันไปวิ่งแล้วพ่อมีคนวิ่งคนหนึ่งแต่งชุดพระฤาษีไปวิ่ง แล้วครูบาที่อยู่วัดภูหวดนะโอ้เกือบสร้างสาแห่เลย
ภาวะทางจิต
มันแฟนซีไง
อยากเป็นว่า
ใส่ชุดเป็นพระฤาษีเอาจุดนี้
ไม่กล้า
ครูบานะมาจากวัดถ้ำแกบขอไปอยู่นะ แกรู้จักที่หงด้วย
อันนี้เอาไงอะมันเนี่ย
จุด
จุดไปเลยพ่อ
จุดหัวมัน
ไม่ทางล่างแล้วอ่ะ
ก็จุดหัวมัน
ก็จุดหัวไปก็เขาไหม้ลงดินเลย
จุดหัวปักลง
เอานัดจัดการนัด
ไปนั่งคุยกับครูบาอยู่ครูบาบอกว่าครูบามาจากถ้ำแกบ
คุยกับครูบา
ครูบาบอกว่ามาจากถ้ำแกบ